พช.สระบุรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกะพี้ เสาไห้ สร้างต้นแบบชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเอง นายวิราชบุญโตพัฒนาการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนางรุ่งนภารักฉายา พัฒนาการอำเภอเสาไห้และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกะพี้หมู่ที่ 6 ตำบลงิ้วงาม อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้รับการต้อนรับจากนางสาวเกษรสุขสำราญ ประธานกลุ่มออมทรัพย์พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มและผู้นำชุมชนในพื้นที่อย่างอบอุ่น ได้แก่นางอำไพลบล่ารองนายกอบต.ช้างไทยงาม นางสาวณัฐอภิสดาไวยคชฤทธิ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบต.ช้างไทยงาม นายโพทองละอองปลิวกำนันตำบลงิ้วงาม ผู้ใหญ่ประทวนสุขสำราญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านโคกกะพี้คณะฝ่ายปกครองตำบลงิ้วงาม นางสาวพัชราภรณ์ลาภคุณ ครูศูนย์เรียนรู้ตำบลงิ้วงาม และนางสาวกมลวรรณอรณัฐนักวิชาการปฏิบัติการตำบลงิ้วงาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกกะพี้เป็นการรวมตัวของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 6 โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผ่านการออม สมาชิกจะร่วมกันสะสมเงินทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถกู้ยืมใช้ในยามจำเป็น ไม่ว่าจะเพื่อการประกอบอาชีพหรือสวัสดิการของตนเองและครอบครัว นอกจากนี้ชุมชนบ้านโคกกะพี้ยังได้จัดตั้งกลุ่มอาชีพจักสานสานต่ออาชีพชุมชน ภายใต้การนำของนางสาวเกษรสุขสำราญประธานกลุ่มคนเดียวกัน ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 10 คนและมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเสาไห้ถึง 3 รายการได้แก่ ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดดอกหญ้าและตะกร้าหวายเทียม ในการนี้นายวิราชบุญโตพัฒนาการจังหวัดสระบุรีได้ให้คำแนะนำแก่กลุ่มออมทรัพย์และกลุ่มอาชีพในการบริหารจัดการตามแนวทางและระเบียบของกรมการพัฒนาชุมชนโดยเน้นหลัก 5 กและคุณธรรม 5 ประการได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจกัน ความไว้วางใจกัน ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ให้ประชาชนรู้จักการพึ่งพาตนเอง ประหยัดอดออมและนำเงินออกมาสะสมในรูปแบบเงินสัจจะรายเดือน จนเกิดเป็นกองทุนภายในชุมชนที่มั่นคง สมาชิกสามารถใช้เป็นทุนในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพภายในหมู่บ้านได้จริง การดำเนินงานของกลุ่มบ้านโคกกะพี้จึงเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของชุมชนเข้มแข็งที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของประชาชนอย่างแท้จริง
ได้เพิ่มทุน
เพราะว่าในพื้นที่เรามีทรัพยากรอย่างกำนันอย่างผู้ใหญ่เนี่ยค่ะแล้วก็เราทำ
กำนันนี่เป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นกรรมกร
ทรัพยากรของบุคคลเลยนะคะ
นะท่านกำนัน
ให้ผมเป็นทรัพยากรนะ
เป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นกรรมกร
บุคคลเลยเพราะว่าเวลาเราไม่มีทุนเราก็บอกกำนัน
นะ นี่เข่งประตูไหมเข่งประตูนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากใส่ประตู
ใส่เงิน ใส่เงิน หน้าบ้านเราได้ด้วยนะ
เวลาเราใส่แล้วก็ใส่อาหารเด็กได้อะไรถูกไหมมันก็สามารถทำได้
ใช่ ก็ได้ค่ะ
เรานั่ง
ค่ะ
เนี่ยใส่ผลไม้ใส่ไข่ใส่อะไรนี่เนาะ
ภาคี ใช่ค่ะ ใส่อินทผลัมไข่ได้ค่ะ
ใส่ไข่ได้ไหม
ใส่ฟางก็ได้นะคะที่รองไข่อะค่ะ
อันนี้อันเท่าไหร่
ก็กำนันว่าไง
อ้าว
กำนันได้แต่ทำอะกำนันไม่บอกราคาเราอะ
ส่งเขาเท่าไหร่25 บาทมันก็ไปใส่ไอ้
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะท่านกำนัน
25 บาทตอนนั้นเขาสั่งไปทำไปใส่ไอ้อินทผลัม
อันนี้ตุ๊กตาบ้านเรา
แต่ทำก็ไม่ได้กำไรอะไรเพราะมันจะซื้อต่อ ทั้งหมด
ซื้อต่อกาแฟ
เพราะว่า
ศักยภาพในการพึ่งพาตนเองได้นะ แค่หยิบมาเล่มเดียวเนี่ยเขาฝากเดือนละ200ถูกไหม ถูกไหม เดือนละ200คือฝากเป็นปีไม่รู้
เป็นเดือนค่ะที่นี่เราจะทำงานทุกเดือน
เป็นเดือน
วันที่5ของทุกเดือนจะต้องมาส่งเงินที่นี่
เพราะว่าทุกเดือนมีคณะกรรมการมานั่ง
ใช่ค่ะ
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านกำนันเนาะท่านผู้แทนพี่น้อง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับบ้าน โคก กะพีนะครับตำบล งิ้วงามนะครับ อำเภอเสาไห้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับท่านพัฒนาการอำเภอแล้วก็ทีมงานพัฒนาชุมชนนะครับที่ ได้ประสานให้ผมมาจริงๆก็อยากจะมานะอยากเพราะว่าโดยหลักผมก็ชอบออกพื้นที่เป็นหลักในการ จริงๆแล้วตอนเที่ยงเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ ไป อบรมลูกน้อง1 ชั่วโมงไปเรือนจำอีก1 ชั่วโมงครึ่งว่าจะไปมวกเหล็ก แล้วจะมาที่นี่ ปรากฏว่ามวกเหล็กเขาเสร็จงานก่อนเลย นะครับเขาเลิกเที่ยงผมไปไม่ทันก็เลยมาที่เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนั่นแหละนะครับผมก็เองก็ในฐานะที่เป็นส่วนราชการเป็นผู้ที่จะส่งเสริมสนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนา เศรษฐกิจฐานรากนะครับซึ่งไปตอบวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน นะครับงั้นการส่งเสริมอาชีพเนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราที่ผมเหมือนกับว่า เราทำไม่สุดอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าพี่น้องทำไม่สุดนะข้าราชการเราอ่ะทำไม่สุด คือความหมายของผมก็เหมือนว่าถ้าจะพัฒนากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอ่ะทำให้มันสุดไปเลยนะครับไม่ต้องไปแบบ เหวี่ยงแหหาปลาอะไรมันนั้นในความคิดผมนะจะทำเรื่องอะไรก็ทำเรื่องนั้นไปเลยให้มันเป็น เป็นงานชิ้นเอกของตัวเอง หรือไม่ก็เป็นหลักอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่ามันทำไม่สุดนะครับ พอทำแบบกระจายนะ มันก็เลยงานมันไม่โดดเด่นเขามีทุนอยู่แล้วในกองทุนหมู่บ้าน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ นะครับก็คือเรียนรู้สามารถเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดได้ นะครับ สัมผัสได้นะป้าแป๊ด ศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกศนนะ ใช่ไหม ศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นของกศน ในท่านว่าการเริ่มต้นของท่านเนี่ยก็คือทุนต่างสังคม ถูกไหมทุนที่เป็นตัวเงินที่ท่านบอกว่าเอา5 บาท10 บาทมารวมกันเนาะเมื่อกี้เห็นมีบอกว่าบ้านหนึ่งมี 4-5 คนใช่ไหม มี 4-5 คนที่เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเอาเงินมา นะครับแทนที่เราจะเอาเงินไปฝากที่ธนาคาร นะครับมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหม ต้องเสียค่าน้ำมันรถไป5 บาท10 บาท20 บาทน้ำมันไป30 บาทเงี้ย แทนที่จะเอา30 บาทมาฝากเงิน กับหมู่บ้านชุมชนไว้นะครับนั้นเรากำลังต้นทุนทางสังคมที่หมู่บ้านชุมชนเรานะครับเกิดการรวมเงินนะครับรวมคนรวมเงิน นั้นอันดับแรกคือเรื่องของการศึกษาชุมชนศึกษาชุมชนว่าชุมชนนี้มันมีหมู่บ้านในหมู่บ้านของบ้านโคกกะพีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีผู้นำ ใช่ไหม มีพื้นที่อาณาเขตมีกิจกรรมอะไรบ้างที่มันสามารถที่จะเอามารวม มาหลอมรวมทำเป็นกิจกรรมได้ นะครับพอศึกษาชุมชนเสร็จเนี่ยก็รู้แล้วล่ะว่าที่ไปที่มาของเรามันมีอะไรเนาะท่านกำนัน พอมาศึกษาชุมชนก็จะรู้แล้วว่าข้อมูลของบ้านโคกกะพีมันมีอะไร ก็ต้องมาพูดคุยกัน มา ให้การศึกษาชุมชนว่าต้องการของเราบ้านเรามันมีข้อมูลอะไรบ้างลูกมีคนเด็กมีคนแก่มีคนชรา มีอะไรกี่คนก็มาพูดคุยให้การศึกษาว่า ชุมชน ที่กรมการพัฒนาชุมชนทำ To be number one To be number one ทำอะไร นะครับคิดไหมนั้นเนี่ย กรมการพัฒนาชุมชนก็มี กองทุนแม่ของแผ่นดินเป้าประสงค์ของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือเรื่องของการป้องกันแก้ไข ปัญหายาเสพติดนั้นเราก็กิจกรรมนี้ก็มาใส่ใช่ไหมกาแฟก็จะมาตอนนี้เรียนมาแอโรบิกแดนซ์อะไรกันแล้วแต่ ใช่ไหมคนผู้สูงอายุทำอะไรกลุ่มสตรีทำอะไร ใช่ไหมกลุ่มสตรีทำอะไรมีอาชีพมีงานทำหรือยังใช่ไหมบ้านเรามันถ้าไป เวลามีงานต้องไปจ้างคนอื่นมาทำให้มีไหม ใช่ไหมอย่างเช่น อะไรนะทายาทไม่ใช่ทายาทของกำนันนะทายาทที่คนในหมู่บ้านของชุมชนบ้านโคกกะพีของเรา มีความรู้ความสามารถมีจิตอาสาอะไรต่างๆนะครับต้องมาวิเคราะห์ แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นที่มันมีที่เราวิเคราะห์มาก็มาวางแผนในการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือพัฒนาชุมชนของเรา หลังจากมีการสำรวจแล้วเราไม่ได้มีการเอาข้อมูลจปรมาพูดคุยกันไหม ว่าครัวเรือนยากจนของเราเนี่ยมี กี่ครัวเรือนผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสมีกี่ครัวเรือนในหมู่บ้านชุมชนได้รับการช่วยเหลืออย่างไร ผมเรียกว่ากูว่าแล้วย้อนกูไม่ได้ไปนี่ล่ะ มันยังเป็นอย่างซี่ ใช่ไหม พอเกิดข้อผิดพลาดก็ไปโทษคนมาประชุมตอนเขาเชิญมาประชุมก็ไม่ไปนั่นก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมของเรายังน้อยในการวางแผนการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของเรามันไม่เกิดขึ้นจริง และเราไม่ได้มีการเอามาทบทวน นะครับที่ท้องถิ่น หรือพระนามชนนะครับทำเรื่องของแผนชุมชนพวกเรามีปัญหากี่ด้าน3ด้านหรืออะไรต่างๆ4ด้าน5ด้าน6ด้านมีด้านไหนบ้าง ด้านเรื่องของการพัฒนาอาชีพในเรื่องของ อาชีพและรายได้หรืออะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เราขาดการสื่อสาร นะครับ เรามีปัญหาปีที่แล้วเรามีปัญหาอยู่18ด้าน เป็น18เรื่อง ต้องเชิดชูเกียรติคนในหมู่บ้านชุมชนว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านครอบครัวพัฒนาครอบครัวปลอดยาเสพติดอะไรพวกนี้มีใบประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติมันก็จะทำให้เกิดคุณค่าทางจิตใจ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องพัฒนากระบวนการของชุมชน มันต้องเกิดขึ้น นะครับพอมีการยกย่องเชิดชูเกียรตินะ การได้แชมป์เนี่ยมันยากไหม ไม่ยาก ยาก แต่ว่าการรักษาแชมป์เนี่ยมันยากกว่า ถูกไหมถ้าเราทำดีทำดีแล้วได้รับใบประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยท่านกำนันมอบ หรือนายอำเภอมอบให้กว่าที่จะได้มาพอได้มาก็ถือว่าเราทำไปแต่ก่อนเราก็สภาพเราก็ไม่ค่อยดีถูกไหมพอเราทำให้มันดีแล้วก็ได้รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ทีนี้ ต้องรักษามันก็ต้องหา ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าต่างคนต่างช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านของเราก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองและก็เข้มแข็งอย่างยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่อยากจะเห็น นะครับ ผมไปที่บ้านผมจะไม่กินนะไม่กินนะอยู่นี่ยังได้กินบ้างนะ ผักที่ข้างนอกที่ไม่ได้ปลูกเอง ได้กินบ้างนะอยู่นี่บางครั้งมันปฏิเสธไม่ได้เรื่องกินแต่อยู่ที่บ้านนี่คือห้ามนำเข้าเพราะฉะนั้นมีผอ.ผม เดี๋ยวผมไปซื้อผักก่อนนะ อันนี้คือ ข้อเท็จจริงที่ผมไม่มีผมก็ไม่กินนะผัก กินก๋วยเตี๋ยวคือกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาปรุงมายังไงก็ปรุงอย่างนั้น นะครับนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูที่ครอบครัวเรากินอะไร ค่อยสิตายอยู่แล้ว แสดงว่าเรายังต้องพึ่งพาภายนอกอยู่ถูกไหมฮะ ในขณะเดียวกันทุกอย่างเรามีนะ ในครอบครัวเรา เนาะ กล้วยนะกล้วยมันก็จะมี ผลกล้วยนะ ผลกล้วยมันก็จะมีปลีกล้วยมีใบตองกล้วยมีก้านกล้วยมีหยวกกล้วย มี อะไร ทุกอย่างมันกินได้หมดเลย เอาให้กล้วยดิบไปหวีหนึ่ง ท่านกำนันรู้สึกโอ้เมื่อไหร่เนาะจะได้กิน แต่จริงมันกินได้ทันทีถูกไหมพี่ฮะ ตำหน่วยกล้วยได้ไหมเอากล้วยไปปิ้งได้ไหมเอากล้วยไปต้มได้ไหมเอาไปย่างได้ไหม เอาไปต้มแล้วทำกล้วยบดชีได้ไหมทำกล้วยฉาบได้ไหม ทำเนี่ย แกงได้ถูกไหมมันก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าผมตอนผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ว่าผมบอกคนงานว่าวันนี้ขอเมนูกล้วย มันก็ทำได้ประมาณ 7-8 ชนิดเหมือนกัน ผมก็ เผากล้วยมาแล้วก็ไปบีบแล้วมันก็ต้มกล้วยแล้วมันก็ไปทำกล้วยบวชชีทำกล้วยฉาบของมันอ่ะลูกหนึ่งมันก็ทำอย่างเงี้ยบอกว่าขอเมนูกล้วย มันก็ไปหาตัดต้นกล้วยมาแกงหยวกกล้วย หมกปีกล้วยอะไรพวกนี้ เหมือนที่พวกเราทำ ใช่ไหม ทำงานอากาศร้อนๆมันก็ไปตำเมี่ยงกล้วย อันนี้มันได้หมดไงแต่พวกเราไม่คิด โอ้โหผมเห็นที่หน้าธนาคารออมสิน เขาขายตำเมี่ยงเรื่องคิดถึงเซเว่นก่อน ถ้าไม่แวะปั๊มไหนที่ไม่มีเซเว่นมันจะไม่ลงจากรถมันต้องบอกให้ไปให้ได้ มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ ถูกไหมผมก็พยายามที่จะพาไปนาผมทำโคกหนองนาอยู่ 2-3 แปลงก็ทำ โคกหนองนา ถูกไหม ตอนตี 2 ตี 3ก็เอาไข่เป็ดไปใส่ไว้ในดินในอะไรวางไปแล้วท่านกำนัน ไม่ได้ นั่นก็คือวิธีการพัฒนาชุมชนสามารถที่จะออกแบบ เพราะข้อต้องการณเวลานี้ก็คือหมายว่า สังคมมันเปลี่ยนไป สังคมมันเปลี่ยนไปเพราะว่า นวัตกรรมมันโลกาภิวัตน์มันมีมากขึ้น นะครับและเนี่ยการสร้างการยอมรับหรือว่าการยอมรับรากเหง้าของตัวเองโดยเฉพาะคนอีสาน ต้องบอกนะ ไปทำงานต่างถิ่นนานๆจะได้กลับมาที นะครับตอนมาก็แบบโอ้โห กินไม่ได้หรอกไอ้เหล้าขาวอ่ะกินเหล้าลีเหล้าอะไรตอนหลังๆมาก็กินเหล้าขาวว่าเงินหมด นะตอนจะกลับก็ต้องขายข้าวคิดถึงยายมะลิอ่ะข้าวมะลิอยู่ในเล้าแม่พ่อแม่ก็ขายให้กลับบ้านนั่นคือสิ่งเขาไม่ได้คิดถึงรากเหง้าความเป็นตัวตนของเขาว่ามาถึงไม่ใช่ว่าจะมากินเหล้าดีเหมือนอยู่กรุงเทพมันก็ต้องกินเหล้าขาวเหมือนกับบริบทของพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านเรียกว่าซื้อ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 อย่างเดียว
ว่าตากล้องนี่หว่า
ใช่อยู่ครับว่าการมีเงินน่ะ มันซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นชีวิตอะไรโรคภัยไข้เจ็บอะไรนั่นแหละ นะครับแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่ามันต้องมีรากเหง้าความเป็นตัวตนของตัวเองมันถึงจะอยู่อย่างมีความสุข นะครับในขณะเนี่ยกลุ่มออมทรัพย์ของท่านเนี่ย เห็นบอกว่าทุกวันที่ไหนทุกวันที่ 5ใช่ไหม เนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้มาพบปะกันถูกไหมคนนั้นก็มาคนนี้ก็ถือมาไม่ใช่ว่าไปเจอกันอยู่ตอนที่งานศพอยู่ที่วัดอยู่ที่เมรุอะไรต่างๆใช่ไหมท่านกำนัน ฮะวันต่อไปก็ให้สามีหัวหน้าลุงมาหมายถึงว่าเดือนต่อไปเดือนต่อไปก็ให้ลูกของหัวหน้าลุงมามันก็มีโอกาสได้ทุกอย่างอันนี้คนนี้มันลูกใครวะ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าไม่มีกิจกรรมเหล่านี้มันก็ไม่มี ไม่รู้ลูกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่มี เพราะมันออกจากบ้านนานใช่ไหม ใช่ไหมท่านกำนัน นั่นสิ่งเหล่านี้ก็คือมันเป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนนะการที่ได้เอาเงินสัจจะออมทรัพย์ มาแลกมือ แล้วทีเนี้ย พอเรามีเงินเยอะๆเนี่ยเราก็
ชุมชนจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็พัฒนาการอำเภอเสาไห้ ครับฟังเพลินเลยนะครับ สิ่งที่ท่านพูดมา มองเห็นภาพหมดครับตั้งแต่สมัย เด็กๆเคยใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนแบบไม่ปัจจุบันนี้จะมีสิ่งต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแผนปฏิทินของตำบลนะครับ ให้ดูก่อน จริงๆแล้ว ของตำบลงิ้วงามเรานี้ก็จะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับเป็นภาคีเครือข่าย อย่างกลุ่มผูกผ้านะครับก็จะมีที่หมู่ 5แล้วก็น้ำพริก หลายๆอย่างนะครับ ที่ทำกันอยู่ อย่างปากบางก็จะมี กลุ่มตำน้ำพริกนะครับอันนั้นที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ แล้วก็ กะทิมันก็อยู่ที่ปากบางนะครับ เพราะว่ามีงานบุญต่างๆนะครับก็จะไปสั่งกะทิที่ปากบางนะครับก็เหมือนกับเครือข่าย สั่งกันใน พื้นที่นะครับไม่ต้องไปถึงจังหวัดสระบุรีแล้วครับเดี๋ยวนี้รายได้เข้าชุมชนนะครับ ส่วน จริงๆชื่อหมู่บ้านมันก็จะมี แต่ละที่มันก็จะ มีหลักๆนะครับก็อย่างหมู่บ้านปากบางนี้ หมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3นะครับก็จะ ชื่อว่าหมู่บ้านปากบาง แต่ผมก็ยัง งงอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตำบลของเราคือตำบลงิ้วงาม จุดตั้งก็น่าจะอยู่แถวปากบางนะครับงิ้วงาม จริงๆแล้ว แต่ไม่มีชื่อหมู่บ้านไม่มีชื่อวัดนะครับงิ้วงามเราจะไม่มี จะมาใช้ปากบาง ปากบางนี่เป็นแม่น้ำนะครับเป็นคลองที่ไหลลงสู่แม่น้ำ จะเป็นคลองจากคลองห้วยแร่ คลองต่างๆนะครับไหลไปรวมกัน ที่ปากบาง น่าจะมาจากชื่อคลองด้วยหรือเปล่าคลองเล็กคลองน้อย มารวมกันตรงนั้นมันจะเป็น ลึกแล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับตรงที่ไหลลง แต่ตอนหลังนี่ก็น้ำท่วม อยู่2 ปีซ้อน ก็ มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับช่วงน้ำท่วมมันไม่ท่วมแต่ปากบางครับมันตีขึ้นมาจนถึงหมู่6งิ้วงามนะครับคือน้ำมันระบายไม่ทันจริงๆส่วนหมู่6นี่จะเป็นบ้านโคกกระพี แต่ก่อนมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งคือต้นไม้ประจำหมู่บ้าน เขาจะเรียกต้นกระพีกระพีนะครับ ผมยังทันเห็นนะครับตอน เด็กๆแต่ตอนหลังนี่มันอยู่ในที่ของชาวบ้าน เขาก็ไม่รู้ว่าตายหรือว่ายังไง เขาก็เอาออกไป ต้นตัดนะครับเพราะว่า มันไม่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของบ้าน ผู้นำก็คงจะไม่สามารถที่จะ ดึงไว้ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ที่ของตัวเอง ส่วนบ้านโคกกระท้อนนะครับหมู่ที่5อันนี้ก็ชัดเจนนะครับจะมีต้นกระท้อนใหญ่แต่ก่อน แต่ตอนนี้ไม่ใหญ่ละเหลือต้นเล็กต้นน้อยแต่ก็พอมีกิน แล้วก็จะมีต้นงิ้วอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกัน ที่ขึ้น จริงๆต้นงิ้วเนี่ย คนโบราณเขาจะไม่นิยมปลูกกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาถือ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องโชคเรื่องลางอะไรบางคนเขาก็บอกว่าปลูกพอต้นไม้งิ้วใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปทำพวกฝาโลงพวก อะไรเขาก็ว่าถ้ามันโตถึงขนาดทำนั้นแล้วเจ้าของจะ มีอันเป็นไปเขาว่าอย่างนั้น สุดท้ายก็ไม่ค่อยมีจะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเองนะครับที่จะเหลือๆอยู่ ที่
เลี้ยงคนป่าเลี้ยงคนอากาศก็ดี นะครับถ้าเรามีพื้นที่53ไร่เนี่ยที่เห็นถ้าเราบริหารจัดการป่าดีๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้คนในหมู่บ้านชุมชนเนี่ย มีความหวงแหน รักป่าไม่ให้คนอื่นเข้ามาตัดไม้ทำลายป่า ถึงเวลา เห็นไหมไอ้อะไรนะไอ้ฝรั่งที่อุดรน่ะไปที่ขอนแก่น ไอ้จิมมี่หรืออะไรนะ มันบอกว่าอยู่อีสานนะมันไม่อดตายหรอกมันแย่ไข่มดแดงวันหนึ่งได้400-500มันบอก มันก็ไม่ได้ทุกวัน ถูกไหม แต่มันก็สามารถที่สร้างงานสร้างรายได้ นะครับบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะครับลองดูว่าเนี่ยอย่างเช่นไม้กวาดที่ทำอยู่นะ ที่ทำ นะครับ มันต้องทำเป็นแบรนด์ของอำเภอเราของหมู่บ้านเราให้ได้ นะครับถามว่าเราทำแล้วหนึ่ง คนในหมู่บ้านซื้อไหม สองเทศบาลองค์กรปกครองท้องถิ่นซื้อไหมสาม อำเภอซื้อไหม มันเป็นแบรนด์ต้องเป็นแบรนด์นะครับถ้าซื้อแล้ว ถามว่า มีคนต้องการมากขึ้น ผลิตภัณฑ์มันก็ต้อง ทำมากขึ้นถูกไหมฮะทำมากขึ้นมันก็จะส่งเสริมนะครับให้หมู่บ้านชุมชนเรามีคน มาทำงาน ทำอะไรไม้กวาดเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนก็จะทำให้บ้านเรา มีคุณภาพชีวิตที่คือทำโอเคแหละถ้าตอนเย็น
ก็หลายๆรุ่นเนาะที่เราได้รับมากลุ่มออมทรัพย์เริ่มจากกลุ่มออมทรัพย์ก่อนเนาะ ได้เป็นประธานของกลุ่มออมทรัพย์ตั้งแต่ปี59ค่ะ ก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆจากพัฒนาชุมชนที่แรกกลุ่มของเรา มีแต่หายไปแล้วเราก็ยังมีการออมในหมู่บ้านไปออมพื้นที่ของหมู่5จนมี เงินออมกันอยู่เยอะแล้วฐานของเราเนาะจนกระทั่งว่าพช.เขามีนโยบายตรงที่ว่า ต้องมีทุกหมู่บ้าน ทีแรกเราก็ คิดอยู่แล้วว่าจะทำยังไงเพราะว่ารุ่นของเราหมู่ของหมู่6ยังไม่มีแต่เป็นการสนับสนุนจาก ท่านหัวหน้าพช.และตัว ทางพช.ของระดับ ตำบลของเราที่มาดูแลก็ผลักดันเขาเรียกว่าเริ่มผลักดันมันต้องมีพอต้องมีก็เราก็ต้องไปเอา ของที่เราฝากหมู่5ค่ะ มาตั้งกลุ่มของเราเองที่หมู่6พอเรามาตั้งง่ายๆกันที่ว่าเราไปฝากที่นู่นแล้วเราก็เอาของเรากลับเป็นการพูดคุยก็เป็นพี่น้องกันเนาะหมู่5หมู่6อะไรเงี้ยค่ะก็เอามาพอเอามาปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราโชคดีที่เราไม่ต้องนับหนึ่งแบบว่าทุลักทุเลแต่เรามีต้นทุนของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามาบริหารจัดการกลุ่ม ให้มันเกิดแบบว่าความเชื่อถือถึงณปัจจุบันเนี้ยค่ะก็มีเงินออมอยู่ หลักล้านแล้วอะค่ะ แล้วก็เป็นการปันผลในเรื่องของ รายได้จากการ กู้ยืมเนี่ยค่ะซึ่งหนี้เสียเราไม่มีนะคะก็ การค้ำกันเนี่ยเราก็จะเอา คนในบ้านต้องค้ำ แล้วก็ต้องเอาคนเครือญาติมาค้ำเพราะยังไงยังไงแล้วเนี่ยเราจะเอาคนในหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นการค้ำกันเนาะถ้าหากว่ามันมีอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมัน ไม่มีนะ เขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วถ้าเกิดเป็นปากต่อปากว่าไอ้นี่มันไปทำเสียมาคนกู้ทำเสียมานู่นนี่นั่นเริ่มจะงอแงแล้วไม่ได้นะเขาจะเล่าขวัญกูเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ญาติพี่น้องก็จะคือที่ค้ำเนี่ย ก็จะเป็นฐานให้บอกว่าอย่าทำแบบนี้มันเสียชื่อเสียงเราเนาะบ้านเราเนาะอะไรเงี้ย หนี้เสียเราไม่มีไม่เกิดขึ้นพอปันผลมาถึงฤดูการปันผลมาเนี่ยเราทำให้มันชัดเจนมีเขาเรียกว่ามีวาระของเขาอะ แล้วสมาชิกจะรู้เลยว่าพอปันผลเนี่ยต้นทุนของเขาที่ฝากไปเนี่ยเขาจะได้คืน เพราะฉะนั้นแล้วบริหารจัดการน่ะเริ่มจากที่กลุ่มอะทำความน่าเชื่อถือให้เขาอะเชื่อถือเราให้มากที่สุดเสร็จแล้วเนี่ยลำดับของเขาในบ้านของเขาในครอบครัวอะไรกับเราแน่นอน พอเราได้จากเงินปันผลมาเนี่ยมันจะมีการจัดสวัสดิการนะคะ พอเราเล็งเห็นเนาะหมู่บ้านเราเข้มแข็งแล้วภาคีเครือข่ายต่างๆของผู้นำเนี่ยเราไม่ได้มองข้ามเราไม่ได้ปิดโอกาสว่าชุมชนเราเข้มแข็งแล้วนะเราไม่เอาคนนอกไม่ใช่ เรายิ่งมีประสบการณ์กับข้างนอก เรายิ่งต้องเอามาปรับใช้ในพื้นที่ที่ไหนเก่งๆเราต้องไปเรียนรู้เพื่อเอามาปรับใช้ในพื้นที่ของเรา ตรงนี้ก็คือว่าแรกๆ เราเนาะเดี๋ยวน้องครูเอคะเดี๋ยวยืนขึ้นนิดนึงแนะนำอันนี้นะคะเป็นตัวแทนของครู ซึ่งเป็นน้องรุ่นใหม่ที่ไฟแรงพอสมควรเลยแหละก็คือว่า เราจะหานักเรียนให้ คนที่ จบการศึกษาม.3 บ้าง หรือยังไม่ได้ม.3 บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอามาเข้าเรียน เสร็จแล้วเนี่ยฝึก กลุ่มอาชีพจากตรงนี้ค่ะ เข้ามาแล้วเราพอมีโครงการต่างๆจากกศน.สนับสนุนในเรื่องของโครงการ ที่เขาสนับสนุนมาเนี่ยเราก็จะเอามาจัดในพื้นที่ของเราให้มีอาชีพเกิดขึ้น
เนี่ยท่านมีจิตอาสาในการที่พัฒนาพื้นที่ต้องการที่จะให้คนในหมู่บ้านชุมชนตำบลของท่านเนี่ยมีอาชีพมีรายได้แล้วก็กลุ่มคณะกรรมการขับเคลื่อน ของหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเขาพร้อมเพราะฉะนั้นเราดูศักยภาพผมถึงบอกว่าถ้าหมู่บ้านไหนมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าบ้านนั้นเข้มแข็งกล้าพูดได้เลยนะเพราะว่าการที่เอาเงินจากกระเป๋าตัวเองไปให้คนอื่นไว้ใช้เนี่ย มันน้อยมากนะที่จะสำเร็จ เพราะส่วนใหญ่มันก็จะเกิดการในเรื่องของการลักลั่น ก็ในเรื่องของการบริหารจัดการมันเกิดความเหลื่อมล้ำก็คือ ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์อันนี้ ทางคุณพี่เขาก็บอกว่าบ้านนี้ก็ไม่มีหนี้เสีย NPL ไม่มีแล้วก็ต้องยอมรับนะ แม้แต่พวกเราทำงานกันเองก็ยังมี NPL มีการลักลั่น แล้วนั่นก็ลองไปคิดดูในฐานคิดในการเอาเป็นสารตั้งต้นในการทำงานพัฒนาชุมชน เพื่อการผลิตก็จะ ผมบรรจุใหม่ก็พี่ก็พาไป ไปพูดเรื่องการเรียนรู้ จากท่าน เอาสิ่งดีๆนะครับจากประสบการณ์ที่ท่านทำมาไปเล่าสู่กันฟัง นะครับแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะผมก็จะเอาทุกเรื่องที่ผมผ่านมานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ ผม ต้องใช้ความพยายามพอสมควร นะครับในการดำเนินชีวิตของตัวเอง นะครับ เพราะว่าเราเกิดมาจาก ครอบครัวที่ยากจนเราก็จะเห็น นะครับเป็นครอบครัวที่ดีนะ นะครับ บ้านผมมีไฟฟ้าตอนปี 2532 มีไฟฟ้าแล้ว ก็จุดตะเกียงมาตลอดในชีวิต การเกิดมาเป็นคน นะครับ อันนี้เรื่องจริง นะครับ แล้วก็ มีไฟฟ้าตอนที่ผมจบปริญญาตรีแล้ว นะครับแต่ก่อนไม่มี นะครับ แต่มีความยากลำบากมันทำให้เรา เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตการดำเนินชีวิตอะไร นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่ท่านกำนันและก็คณะกรรมการที่ถามกำนันหรือยังว่ากำนันอยากได้คนใหม่หรือคนเก่า
กำนันต้องถาม
ไม่แบบ
ขออนุญาตยกนิ้ว
เอา กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย ขออนุญาตเอา หน้าทุกท่านเนี่ยไปใส่ใน Facebook นะครับ เอาอันนี้อะไรเนี่ย เอาที่สบายใจหน่อยนี่ ที่สบายใจ การพัฒนาของเขานี่คือพัฒนากรย้ายบ่อย